เราขึ้นมาทัวร์แล้วนะ
Studio Tour นะ
ใช่ นี่คือเป็นเมืองที่เขาทำมาปลอมหมดเลยเนาะ เรากำลังจะไปไหนคะ
กำลังจะต้องใส่แว่นแล้ว
เขาบอก ว้าว สวยจัง อุ้ยเขามาอยู่ตรงนี้แล้ว เออ เฮ้ยกิงคองกิงคองมา ไม่ใช่ โอ้ เจ๋งเนาะ โอ้ โอ้ย อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
ฝั่งนี้ก็มี
ว้าว
<laughs>
<laughs> อยู่ดีฝนก็ตก
แต่ว่าต้องเดิน
อ๋อ ถ่ายเป็นแบบว่า
เดินแล้วมานั่ง
น้ำท่วม
มีอุทกภัยน้ำท่วมไฟไหม้ ไม่รู้มีไฟไหม้มาต้องเดินหาน้ำท่วม
โอ้ย
ข้างล่างตรงนี้ก่อนไหม
เราเรา
All of that is in your cell phone now. Like, I'd be super careful with my cell phone. All, all I'm saying. Even the tickets, like you have the ticket app and you just like go and boop, boop, like
เราจะปุ๊บปุ๊บมาตรงไหน
I think it's called.
ว้ายว้าย
I just noticed the San Francisco sign.
เฮ้ยรถมาเฮ้ย เออ เออ เฮ้ยมีการไหม้แก๊สมีกลิ่นแก๊สด้วยอ่ะเฮ้ยมีกลิ่นแก๊สด้วยอ่ะ ทุกคนเราจะรอดไปใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวไฟระเบิดแน่เลย เฮ้ยมี รถ
ไฟใต้ดิน
รถไฟใต้ดิน เฮ้ยน้ำมาอีกเหรอ ว้าย น้ำท่วม เฮ้ย เฮ้ยน้ำท่วม น้ำท่วมแล้ว เฮ้ย
กลับมาที่เดิม
เจ๋งเนาะ เอ้ยเจ๋งว่ะโคตรเก่งอ่ะ แดกไปแล้ว โดนแดกไปแล้ว อะไรอ่ะ
มันรั่ว
น้ำมันรั่วเอ้ยไฟไหม้ไฟเฮ้ยเฮ้ยร้อนจริงด้วยเฮ้ย เฮ้ยแล้วแบบโอ้ยร้อนอ่ะร้อนวับเลย เออ เฮ้ยฉลาม เอ้ย
Airplane crash set is a perfect example of a set that is all designed around the vision that Steven had.
When we first began to sit down to talk about the Lord of the
จบแล้วสนุกมากเลยอยากให้ทุกคนแนะนำแนะนำให้ทุกคนมาเนาะแบบว่าต้องเข้านะแบบเอ่ออะไรนะ
ใช่
studio tour ชั่วโมงหนึ่งแล้วก็แบบกินข้าวอะไรมาให้เรียบร้อยเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยแล้วสนุกมาก
Studio Tour ใช่ เราใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ใช่ใช่สนุกมากจริง
แต่คุ้มคุ้ม
โอเคไปละ
How you doing, Alyssa? Nice to meet you. My name is Donkey.
กำลังเข้า theater ไปมินเนี่ยนกันดีกว่า ฮัลโหล
เฮ้ยสองคนพอดีเลย
ว้าว ตรงนี้นะ ไอ้พุดเดิ้ลเนี่ยสวยเนาะ
นี่ผู้เล่นใหญ่
Return signal! Open the gates!
Ey, ah, no, que no se espantan. Agárrala.
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิป Universal Hollywood ของเรานะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เราก็จะไปเที่ยวกันต่อยาวๆเลย ฝากทุกคนติดตามต่อด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย